สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี เสื้อมือสองร้านเรานะคะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่เก้าค่ะ เรามาพบกัน อี พี ที่เก้านะคะ ขออภัยที่เว้นว่างเว้นช่วงบ้างนะคะ ไม่ทันใจ <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ สำหรับช่องของเราเป็นเสื้อมือสองนะคะ เอ่อราคาเริ่มต้น สิบ บาท ยี่สิบ บาท แล้วก็ เอ่อตัวสวยๆก็มีหลากหลายไซส์หลากหลายราคานะคะ ให้จับจองเบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ นะคะ ค่าจัดส่ง หนึ่งถึงห้า ตัว สี่สิบ บาท หกถึงสิบ ตัว ห้าสิบ บาทค่ะ ใส่ได้ หนึ่งกล่องใส่ได้ สิบ ตัว ห้าสิบ บาทค่ะ จองแล้วก็จองเอาไว้ได้ไม่เกิน สิบห้า วันนะคะ ขอระยะเวลาฝากของได้ไม่เกิน สิบห้า วันนะคะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ เป็น ไอ ดี ไลน์ ได้นะคะ สำหรับเบอร์นี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่เก้านะคะ อี พี ที่เก้า มาดูมาต่อกันเลยดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ อี พี ที่เก้านะคะ บี เจ็ดศูนย์ นะคะ บี เจ็ดศูนย์ เป็นเสื้อ สีดำค่ะ สีดำ มีแบบ เอ่อ มีรัดตรงกลางตรงนี้นะคะ แขนสวยนะคะ แขนสวยประมาณนี้ แขนระบายระบายพลิ้วๆประมาณนี้นะคะ บี เจ็ดศูนย์ นะคะ อก สามสิบสอง ความยาว ยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้ สี่สิบ บาทค่ะ อก สามสิบสอง ยาว ยี่สิบสาม ค่ะ สี่สิบ บาทค่ะ ไม่ทราบว่าแสงเขาแบบสะท้อนย้อนมากหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าแสง บี เจ็ดศูนย์ นะคะ ต่อไป บี เจ็ดหนึ่ง นะคะ บี เจ็ดหนึ่ง เป็นกระโปรงนะคะ เป็นกระโปรง อก ยี่สิบแปด ค่ะ ความยาว สามสิบสาม ค่ะ สีสันสวยมากนะคะ กระดุมข้างหน้านะคะ มีเชือกรัดแบบนี้ รัดข้างหลังแบบนี้นะคะ กระโปรงนะคะ ไซส์ไม่ใหญ่นะคะ ไซส์ ไซส์แบบสาวไม่ ไม่ใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ อก ยี่สิบแปด ยาว ยี่สิบสาม กระดุมถึงข้างล่างแบบนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นกระโปรงแม่ค้าเองนะคะ แบ่งปันกันไปค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ บี เจ็ดหนึ่ง ห้าสิบ บาทค่ะ บี เจ็ดหนึ่ง ค่ะ ห้าสิบ บาทค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามนะคะ สนใจก็ ทิ้งกลางมาได้เลยนะคะ พร้อมส่งค่ะ ต่อไป บี เจ็ดสอง ค่ะ บี เจ็ดสอง นะคะ เป็นเสื้อ ดอกไม้นะคะ แขนเปิดแบบนี้ แขนเปิดนะคะ มี เอ่อ มีปักข้างหลังนะคะ ข้างหน้าก็คอแบบนี้ค่ะ คอแบบนี้นะคะ แขนสวยนะคะ แขนสวย ตัวนี้ บี เจ็ดสิบสอง ค่ะ อก ยี่สิบแปด ค่ะ ความยาว สิบแปด ตัวนี้ สามสิบ บาทค่ะ ด้านล่างเป็นจั๊มประมาณนี้นะคะ ด้านล่างเป็นจั๊มนะคะ บี เจ็ดสิบสอง ค่ะ สามสิบ บาทค่ะ ต่อไปค่ะ บี เจ็ดสิบสาม ค่ะ บี เจ็ดสิบสาม นะคะ สีน้องสวยนะคะ น้องสวยยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ แขนสี่ส่วนค่ะ ตัวนี้นะคะ บี เจ็ดสิบสาม อก สามสิบหก ยาว ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าดูผ้าให้นะคะว่าผ้าอะไรนะคะ โพลี่นะคะ เป็นผ้าโพลี่ค่ะ ตัวนี้สวยยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย บี เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบ บาทค่ะ บี เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบ บาทค่ะ เป็นข้างเป็นแบบนี้นะคะเอ่อเป็นแนวแบบ เป็นเป็นเอ่อปีกปีกฉีกออกมาหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ได้แบบว่าตั้งตรงซะทีเดียวนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ สวย สวยมากค่ะ ลายสวยแล้วก็ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เจ็ดสิบ บาทสำหรับ บี เจ็ดสิบสาม นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไป บี เจ็ดสิบหก ค่ะ บี เจ็ดสิบหก นะคะ เอ๊ะ ทำไมข้าม ผ้าใส่สบายๆนะคะ ผ้าใส่สบายๆ ตัวนี้แขนห้าส่วนค่ะ แขนห้าส่วนแต่ว่าพับได้แล้วมีกระดุม มีกระดุมแบบตรงช่วงเก็บแขนแบบนี้นะคะ กระเป๋าใช้งานได้จริงนะคะ นี่ค่ะ พับได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ อก สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบเอ็ด ค่ะ อก สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบเอ็ด บี เจ็ดสิบหก คอตตอนผสมโพลีนะคะ ผ้านิ่มมากเลย ใส่สบายมากเลย คอตตอนผสมโพลีนะคะ บี เจ็ดสิบหก สี่สิบ บาทค่ะ บี เจ็ดสิบหก สี่สิบ บาทค่ะ ขออภัยค่ะ ต่อไปนะคะ บี เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ บี เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เป็นแบบเสื้อเปิดไหล่แบบนี้นะคะ เสื้อเปิดไหล่ สีสันสวย สวยมาก เหมาะจะไปเที่ยวทะเล เที่ยวแบบธรรมชาติ แหล่งธรรมชาติสวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบผีเสื้อตรงอก ดูข้างล่างนะคะ ลายข้างล่าง ลายข้างล่างประมาณนี้นะคะ สีฟ้าเหมือนผ้ามัดย้อมนะคะ เหมือนผ้ามัดย้อม ตัวนี้ บี เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ อก สี่สิบ ค่ะ อก สี่สิบ ยาว ยี่สิบสี่ สามสิบห้า บาท ผ้าโพลีเปิดไหล่นะคะ เสื้อเปิดไหล่ ผ้าโพลี สามสิบห้า บาท บี เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ บี เจ็ดสิบเจ็ด ต่อไปค่ะ บี เจ็ดสิบแปด ค่ะ บี เจ็ดสิบแปด เป็นแขนกุดนะคะ เป็นแขนกุด แขนกุดนะคะ ลายสวยนะคะ ลายสวยเรียบเรียบหรูหรูนะคะ เรียบเรียบหรูหรู บี เจ็ดสิบแปด อกสี่สิบ ยาวยี่สิบสาม ผ้าโพลีผสมคอตตอน สามสิบบาทค่ะ บี เจ็ดสิบแปด นะคะ สามสิบบาทค่ะ อกสี่สิบ ยาวยี่สิบสามนะคะ แขนกุดค่ะ โพลีผสมคอตตอนนะคะ สามสิบบาทค่ะ ต่อไป บี เจ็ดสิบเก้า ค่ะ บี เจ็ดสิบเก้า อันนี้ก็แขนกุดเช่นกัน แต่คอเป็นแบบคอวี สีดำค่ะ ดูเก๋มากเลยนะคะ คอวีสีดำนะคะ แสงแบบทำไมพุบพับพุบพับไม่รู้มัน มันเป็นแบบไหนเนาะ มันไม่ค่อยชัดเจน อันนี้ค่ะ เอ่อ บี เจ็ดสิบเก้า นะคะ อกสามสิบหก ยาวยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นลินิน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผสมเรยอนนะคะ สามสิบห้าบาทจ้า สามสิบห้าบาท เป็นผ้าสีดำนะคะ ผ้าสีดำ ใส่สบายๆอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านสบายๆ ผ้าสีดำค่ะ ต่อไป บี เจ็ดสิบสี่ ค่ะ บี เจ็ดสิบสี่ คอตตอนผสมโพลีนะคะ คอตตอนผสมโพลี เป็นเชิ้ตนะคะ เชิ้ต เป็นงานปัก ปักแบบนี้นะคะ ปักแบบนี้นะคะ แล้วก็ คอสวยนะคะ แขนสั้นนะคะ แขนสั้น เชิ้ต แล้วก็มีเอ่อผ่าข้างแบบนี้ค่ะ ผ่าข้าง สภาพดี สภาพสวย สมบูรณ์นะคะ ตัวนี้ บี เจ็ดสิบสี่ อกสามสิบสอง ถึงสามสิบสี่ ยาวยี่สิบเอ็ด ห้าสิบบาท คอตตอนผสมโพลีค่ะ ห้าสิบบาทนะคะ คอตตอนผสมโพลีค่ะ ต่อไป บี แปดศูนย์ นะคะ บี แปดศูนย์ ตัวนี้เป็นเสื้อ เสื้อแขนกุดค่ะ เอ่อ เป็นผ้าบางๆนะคะ ผ้าบางๆ บี แปดศูนย์ นะคะ ชีฟอง สิบห้าบาท อกสี่สิบ ยาวยี่สิบเอ็ดค่ะ เก๋ตรงคอตรงนี้ค่ะ นะ น่ารักดี สิบห้าบาทนะคะ บี แปดศูนย์ ต่อไปนะคะ ดอกสวย ผ้ายังใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มีแบบว่าซับข้างในแบบนี้นะคะ ซับข้างในแบบนี้ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเสื้อข้างนอก แต่ไม่มีกระดุมนะคะ เป็นเหมือนเสื้อคลุมข้างนอกค่ะ ตัวนี้ บี แปดสิบเอ็ด นะคะ อาร์ แอนด์ เอ็ม Richard นะคะ Women นะคะ บี แปดหนึ่ง อกสามสิบหก ยาวยี่สิบสี่ โพลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบบาทค่ะ โพลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบบาทค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้สีสันสวยมาก ใส่แล้วหรูนะคะ หรู เรียบเรียบหรูหรูดูไฮโซเลยค่ะ ผ้ายังใหม่อยู่เลยนะคะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะ ต่อไป ต่อไปค่ะ ขออนุญาตเอาลงก่อนนะ หนักแล้วนะคะ ดูตัวอื่นกันต่อเลยค่ะ ถึง บี แปดสิบเอ็ด แล้วนะคะ ต่อไป นำไปที่ไปที่ บี แปดสิบสอง บี แปดสิบสอง นะคะ แม่ค้าก็แบบ อยู่คนละทิศคนละทาง บี แปดสิบสอง เป็นเสื้อ ดอกนะคะ เป็น ดอกใส่สบายๆ พลิ้วๆ ผ้าพลิ้วๆ นะคะ ชีพอชีฟองพลิ้วๆ ชีฟองก็คือผ้าโพลี่นะคะ ผ่าข้างแบบนี้ค่ะ กระดุมข้างหน้า กระดุมอยู่ครบทุกเม็ดนะคะ กระดุมข้างหน้า เป็น ไซส์ไซส์ไม่ใหญ่ค่ะ ส่วนมากเป็นเสื้อแม่ค้าเนาะ ไซส์ไม่ใหญ่ ประมาณอย่างนี้นะคะ ไซส์ไม่ใหญ่ ก็แม่ๆทั้งหลายบอกว่า จะเอาไซส์ประมาณห้าสิบกว่าๆแม่ค้าก็ยังไม่ได้เอาเข้ามาเลย คืออกห้าสิบกว่าๆก็เก็บเสื้อของตัวเองขายบ้าง แล้วก็มีแบบว่าเอาเข้ามาก็จะเป็นไซส์ ส่วนมากเป็นไซส์ของตัวเอง <laughs> เอามาตรฐานของตัวเองนะคะ อันนี้ค่ะ บี แปดสิบสอง ค่ะ บี แปดสิบสอง อกสามสิบหก ยาวสิบหก สามสิบบาทค่ะ สามสิบบาทนะคะ ผ้าโพลีนะคะ อกสามสิบหก ยาวสิบหก นะคะ สามสิบบาท บี แปดสิบสอง ค่ะ พริ้วสวยมากค่ะตัวนี้ พริ้วสวยแบบ ใส่แล้ว ทำให้ผอมลง จากที่ตัว ตัวแบบว่า ตันๆประมาณนี้ใส่แล้วผอมลงนะคะ ต่อไป บี แปดสิบสาม บี แปดสิบสาม เป็นลายทางลายลงนะคะ แขน แขนห้าส่วนนะคะ แขนห้าส่วน คอ คอแบบนี้นะคะ ป้ายเสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ คอประมาณนี้แล้วก็ไล่ลายทำลายแบบนี้สวยนะคะ สวย ดูดีจัง ตัวนี้ดูดีจังเลยนะคะ มาดูผ้ากันว่าผ้าอะไร บี แปดสิบสาม อกสามสิบหกถึงสามสิบแปดค่ะ ยาวยี่สิบนะคะ ยาวยี่สิบ ผ้าคอตตอนนะคะ คอตตอนผสมโพลีค่ะ คอตตอนห้าสิบห้า โพลีสี่สิบห้าค่ะ สวย ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยค่ะ ตัวนี้ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ แขนห้าส่วนค่ะ ต่อไปค่ะ บี แปดสิบหก นะคะ บี แปดสิบหก ค่ะ คอ วี อกสี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ยาวยี่สิบสามนะคะ ตัวนี้สี่สิบห้าบาท ผ้าโพลี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แขนรัดนะคะ เป็นแขนแบบนี้นะคะ แขน อ่า อันนี้ก็ยังดีอยู่เลยนะคะ ยางสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ บี แปดสิบหก นะคะ อกสี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ยาวยี่สิบสามนะคะ สี่สิบห้าบาทค่ะ โพลี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ โอ้ สกอตสวยนะคะ ดูแขนของเขาเก๋มากค่ะ แขนของเขาเป็นระบายแบบนี้นะคะ เป็นคอแบบนี้ ผ้ายางยืดยังดี ยังแข็งแรงยังดีอยู่เลยนะคะ ยังได้ ยัง ยัง ยังโอเค ไม่ใช่ยืดแบบเสียหายนะคะ แล้วก็ป้ายเอาเลทยังอยู่นะคะ บี แปดสิบเจ็ด ค่ะ อก สามสิบสอง ยาว ยี่สิบ ค่ะ ห้าสิบ บาท คอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คอตตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวใหม่นะคะ เป็นผ้าใหม่นะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานค่ะ ตัวนี้ยังไม่เคยผ่านการใช้งานค่ะ <laughs> ประดับ เอามาประดับข้างๆ ตรงนี้มันก็เลยแบบโดน โดนบอล <laughs> ต้นไม้มีต้นไม้ประดับด้วยนะคะ แม่ค้าขายต้นไม้ เอาต้นไม้ประดับด้วย แขนสวยค่ะ ตัวนี้ บี แปดสิบเจ็ด จ้า บี แปดสิบเจ็ด ต่อไป ดอกสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะคะ ดอกสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้ คอสวยมากนะคะ คอสวยเก๋แบบนี้นะคะ บี แปดสิบเก้า อก สามสิบหก ยาว ยี่สิบเอ็ด นะคะ มี เอ่อ มี เอ่อ เลอะตรงแขนนะคะ เลอะตรงแขนนิดหนึ่งแบบนี้ แต่ว่ามองไม่ออกนะคะ มองไม่ออกหรอกแบบนี้นะคะ โพลี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โพลี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้สวยจัง ดูดีมากเลยค่ะ ดูไฮโซมากเลย ใส่แล้วนะคะ สวยจังนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ บี แปดสิบเก้า ห้าสิบ บาทค่ะ บี แปดสิบเก้า ค่ะ ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปนะคะ บี เก้าสิบเอ็ด ค่ะ บี เก้าสิบเอ็ด สามสิบสอง นะคะ อก สามสิบสอง ยาว ยี่สิบห้า สามสิบ บาทค่ะ อก สามสิบสอง ยาว ยี่สิบห้า สามสิบ บาทค่ะ เป็นคลุมนะ ผ้าคลุมไป เออเป็นเสื้อแบบยาวหน่อยหนึ่งนะคะ ยาวคลุมเอว คลุมลงมาถึงสะโพกนะคะ คลุมลงมาถึงสะโพก ตัวนี้ก็โอเค ยังดี ยังสวยอยู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่แบบหน้าหนาวได้นะคะ น่าจะหน้าหนาว หน้าร้อนก็ใส่ได้ค่ะ บี เก้าหนึ่ง นะคะ สามสิบ บาทจ้า ต่อไปแขนกุดนะคะ บี เก้าสอง ค่ะ บี เก้าสอง นะคะ แขนกุด อืม สีเขียวนะคะ สีเขียว เป็นแบบเงาเงาข้างหน้า และผ้าแบบนิ่มๆนะคะ ผ้านิ่มมากๆเลยค่ะ นี่ น่าจะใส่สบายมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใส่สบาย ตัวนี้อก สามสิบหก ยาว ยี่สิบสี่ เรยอน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมสเปนเด็กนะคะ ยี่สิบ บาทค่ะ ยี่สิบ บาทเองค่ะ ถูกมากนะคะ ถูกมากๆค่ะ บี เก้าสิบสอง ค่ะ ยี่สิบ บาท ต่อไปนะคะ บี เก้าสิบสาม ค่ะ บี เก้าสิบสาม เป็นสีดำนะคะ แขนเป็นแบบนี้นะคะ แขนเป็นแบบนี้ ตัวนี้ค่ะ อก สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบหก ยาว ยี่สิบสาม ค่ะ สามสิบ บาทค่ะ สามสิบ บาทค่ะ สวยงามนะคะ สามสิบ บาท ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไป บี เก้าสิบสี่ จ้า บี เก้าสิบสี่ เป็นตัวแบบว่าอกยืด ผ้ายืดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีประดับเพชร ประดับเพชรนะคะ ประมาณนี้ ใส่เที่ยวนะคะ ใส่เที่ยว สบายๆ เป็นผ้าใส่สบายๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ แขนก็แบบนี้นะคะ ผ้าจะแบบบางหน่อยต้องใส่เสื้อซับข้างในค่ะ ตัวนี้ บี เก้าสิบสี่ อกสามสิบสอง เออ อกสามสิบสี่ ยาวยี่สิบสอง ผ้าเรยอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า บาทค่ะ เรยอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อไปค่ะ บี เก้าสิบห้า นะคะ บี เก้าสิบห้า ดอกไม้ เปิดไหล่ ผ้าเปิดไหล่แบบนี้ เสื้อเปิดไหล่นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ลายดอกไม้ มีเชือกรัดข้างหน้านะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมาก บี เก้าสิบห้า อกสามสิบหก ยาวยี่สิบสี่ ห้าสิบ บาท ผ้าโพลีนะคะ ห้าสิบ บาทค่ะ เปิดไหล่นะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ห้าสิบ บาทค่ะ Made Made in Mexico นะคะ ไซส์ สอง เอ็กซ์ ในเสื้อนะคะ ตัวนี้ บี เก้าสิบห้า ห้าสิบ บาท ยังดูใหม่ ยังดูสวยดีอยู่เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ บี เก้าสิบหก ค่ะ บี เก้าสิบหก คอตตอน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผสมสเปนเด็กนะคะ เอส ที John D นะคะ ยี่ห้อของเขานะคะ ตัวนี้ อกสามสิบสี่ ยาวยี่สิบเอ็ดนะคะ ห้าสิบ บาทค่ะ อกสามสิบสี่ ยาวยี่สิบเอ็ดค่ะ ห้าสิบ บาทค่ะ นี้นะคะ สนใจก็ก๊อปรูปมาให้แม่ค้านะคะ หรือไม่ก็โทรแล้วก็แจ้งรหัสให้แม่ค้านะคะ จำรหัสให้ได้แม่ค้าจะได้หาได้ง่ายค่ะ ถ้าจำรหัสไม่ได้บอกแต่ว่าสีเสื้อแล้วก็ลายแล้วก็ดอกอะไรเงี้ยจะจำหายากมากค่ะ เพราะว่าเสื้อเยอะค่ะ เสื้อเยอะก็จะหายากมากเลยค่ะ ต่อไป บี เก้าสิบเจ็ด ค่ะ บี เก้าสิบเจ็ด ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องไปเร็วนะคะเพราะแม่ๆจะไม่ทันนะคะ ดูไม่ทัน บี เก้าสิบเจ็ด นะคะ อก สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบเอ็ด นะคะ โพลี แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมเรยอน ห้าสิบ บาทค่ะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ตัวนี้ดูใหม่ลายสก๊อตค่ะ ใส่เป็นทางการก็ได้ ใส่อยู่บ้านก็ดีนะคะ อันนี้ สภาพดีสภาพสวยนะคะ ห้าสิบ บาทนะคะ ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เสื้อไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ อก สี่สิบสอง สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปค่ะ บี เก้าสิบแปด จ้า บี เก้าสิบแปด อก สามสิบสี่ ยาว ยี่สิบสาม ค่ะ อก สามสิบสี่ ยาว ยี่สิบสาม ค่ะ ตัวนี้ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ท่านใดที่ชอบเสื้อแบบนี้ โพลี่แบบนี้จะคือจะใส่สบายนะ ใส่แล้วไม่ร้อนนะคะ ถ่ายเทได้ดีเลย ใส่แล้วไม่ร้อน ใส่อยู่บ้านนะคะ ทำงานบ้าน ทำสวนนะคะ หรือว่า เอ่อ พักผ่อน ใส่เสื้อแบบนี้สบายมากนะคะ เป็นผ้ามันๆ ผ้ามันๆ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็สีชัดเจนแบบนี้เด่นนะคะ เด่น ต่อไปนะคะ บี เก้าสิบเก้า นะคะ ขอเป็นตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ บี เก้าสิบเก้า ค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สีแดงแขนเป็นแบบนี้ แม่ค้าไม่ได้รีดให้ค่ะ ไม่ได้รีดให้ แต่ตัวนี้ถ้ารีดแล้วน่าจะสวยนะคะ อันนี้ข้างหลังนะคะ ข้างหลัง สภาพน่ะยังดีอยู่ แต่เพียงแค่ว่ายับนิดนึง ซักแล้วแช่น้ำยาให้แล้วนะคะ ซักแล้วก็แช่น้ำยาให้แล้ว เป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ ถ้าอยู่ใกล้เกินไปนี่สีเพี้ยนเลย เป็นอีกแบบหนึ่ง เหมือนแสงเขาชัดเกินไปเนาะ ถ้ามาแบบนี้คือสีของเขาจริง สีจริงของเขา แขนแบบนี้ เดี๋ยวแม่ค้าจะรีดใส่เองดู ตัวนี้น่ะสวยนะ ดูแบบสวย ใส่อัดคลิปดูนะคะ ตัวนี้ B อ้าว บี หนึ่งร้อย และ บี เก้าสิบเก้า ของข่อยหายไปใส่ บี หนึ่งร้อย นะคะ อก สามสิบแปด ยาว ยี่สิบ โพลี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ คลิปนี้ปิดที่ บี หนึ่งร้อย ก็แล้วกัน อี พี เก้า เดี๋ยวมา อี พี สิบ นะคะ เริ่มต้นรหัส C นะคะ รหัส ซี หนึ่ง เพราะว่า เอ หนึ่งร้อย บี หนึ่งร้อย นะคะ คลิปเราไป เอ หนึ่งร้อย บี หนึ่งร้อย แล้ว ต่อไปก็จะเป็น C นะคะ ซี หนึ่ง นะคะ สนใจโทร เอ่อ เสื้อเราก็โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ใบเลื่อยด่าง ไปที่ท่านใดที่ชอบต้นไม้เลี้ยงต้นไม้ ไปที่ช่องไม้สวยงามคุณแหม่มนะคะ เราลงนะคะลงขายลงขายประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ลงพร้อมราคาพร้อมส่งเป็นช่องเอ่อต้นไม้โดยเฉพาะขอฝากช่องด้วยนะคะ <laughs> เสื้อนี้เป็นเอ่อช่องนี้เป็นเสื้ออย่างเดียว เราก็จะไม่เอามาไม่เอามารวมกัน เพราะว่าบางทีลูกค้าแบบ อยากชมเสื้ออย่างเดียวนะคะ มันก็ไม่โดนไม่โดนใจถ้าจะเอาอย่างอื่นมาแทรกต้นไม้มาแทรกขอเป็นเสื้อแล้วก็เดี๋ยวจะดูเครื่องประดับอย่างอื่นเนาะพวกงานเงินพวกงาช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เงินก็สวยนะคะ งาช้างก็มีแล้วก็เป็นของมงคลอะไรอย่างอื่น เดี๋ยวแม่ค้าจะค่อยๆเอามาลงใน ในช่องให้นะคะ อันนี้ขอเป็นเสื้อไปก่อน ต่อไปก็จะเป็นเครื่องประดับอื่นๆที่เรามี แล้วก็จะเอามาแบบว่าให้ให้ลูกค้าได้ชมกัน คลิปนี้ขออนุญาตลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ